ปายภาษาจีน official มาแล้วจ้า รายการที่จะสอนภาษาจีนที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
你们好，大家好，欢迎来到ปายภาษาจีน official นะคะ今天我来教你们学习汉语的生词。วันนี้ปายเหล่าซือจะมาสอนทุกคนเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับการขอบคุณนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่า การขอบคุณในภาษาจีนคำแรกคือ 谢谢谢谢谢谢 ขอบคุณ 谢谢 ขอบคุณ 谢谢你谢谢你第二题 ข้อที่สอง多谢多谢多谢 แปลว่า ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมาก 多谢多谢 Thank you very much Thank you very much 多谢多谢第三题太感谢你太感谢你太感谢你 ขอบพระคุณมาก คำนี้รู้สึกใช้กับเวลาที่แบบมีคนให้ของของเราแล้วก็แบบมีหลายคนซื้อของมาให้เราคือ太感谢你 ก็คือขอบพระคุณมากค่ะสำหรับเราเป็นเด็กเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อย่างเงี้ย太感谢你第四题谢谢你的帮助谢谢你的帮助谢谢你的帮助 คือขอขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ ใช้เวลาสมมติว่ามีคนช่วยเหลือเรา สมมติว่าเราไปรถเสียอยู่กลางทางอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบพวกแบบมูลนิธิมาช่วยเราอะไรเงี้ย谢谢你的帮助谢谢你的帮助帮助 คือแบบ help me help me ก็คือการช่วยเหลือเรา谢谢你的帮助第五题 ข้อที่ห้า麻烦您了麻烦您了麻烦您了 ก็คืออารมณ์แบบรู้สึกแบบรบกวนคุณอีกแล้ว เหมือนเราไปใช้ห้องเขาไปอยู่ห้องเขานานๆ หรือเราเวลาแบบเราไปรบกวนเพื่อนอยู่นานๆอะไรเงี้ยขออยู่บ้านเขานานๆ麻烦您了麻烦您了 แบบรบกวนคุณอีกแล้ว เราแบบไปรบกวนเขาหลายครั้งอีกแล้วแบบ麻烦您了第六题 คือข้อที่หก辛苦你了辛苦你了 ก็คือลำบากคุณอีกแล้ว แบบเหมือนเราแบบขอความช่วยเหลือเขาหลาย ๆ ครั้งเรารู้สึกเกรงใจเงี้ยแบบเขาช่วยเรามาหลายครั้งแล้วแบบเวลาสมมติว่าเพื่อนจะมาส่งบ้านเราไม่มีรถอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยลำบากจังแบบมันคนละเส้นทางอย่างเงี้ยก็ใช้คำนี้ได้นะคะ辛苦你了辛苦你了辛苦你了 คือลำบากคุณอีกแล้ว辛苦你了第七题 ข้อที่7我很感谢我很感谢我很感谢 ก็คือ ฉันแบบขอบพระคุณคุณจริงๆนะ我很感谢我很感谢 แบบฉันรู้สึกแบบขอบคุณคุณจริงๆนะอะไรเงี้ย我很感谢 ใครที่จดไม่ทันก็อย่าลืมเอาปากกาดินสอแล้วก็ เตรียมสมุดจดมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็เตรียมจดแล้วก็ไปทบทวนนะคะ แล้วก็หมั่นท่องคำศัพท์ทุกวันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะคะ If you like this video, please subscribe, like and share. Yes, subscribe now. Yes, subscribe. กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจเจียบายบาย ถ้าใครตอบคำถามของเราซื้อได้นะคะ ว่าคำว่าขอบพระคุณมากภาษาจีนคืออะไร เราซื้ออาจจะมีของขวัญรางวัลอาจจะมาแจกกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะว่า ขอบพระคุณมากในภาษาจีนคืออะไร คอมเมนต์มาเลยนะคะ เด็กๆ